นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาฟังนิทานที่ท่านด็อกเตอร์อาจองค์ชุมสาย ท่านเล่าให้ฟังนะครับคงจะเป็น นิทานเปอร์เซีย ท่านเล่าบอกว่า อาเบเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือมาก แต่ว่าความยากจนก็ทำให้อาเบไม่มีเงินซื้อหนังสือมาเป็นของตัวเอง ต้องขอยืมหนังสือของคนในหมู่บ้านมาอ่านอยู่เสมอ แต่ยังไงก็ตามไม่มีใครขัดข้องเมื่ออาเบเอ่ยปากขอยืมก็เพราะว่าอาเบนี่เป็นเด็กดี มีความรับผิดชอบเมื่ออ่านหนังสือเสร็จก็จะนำไปคืนเจ้าของในสภาพที่ดีดังเดิมทุกครั้ง ดังนั้นใครๆก็ไว้ใจในตัวอาเบ แล้วก็ให้เขายืมหนังสือไปอ่านอย่างเต็มใจ ต่อมาอาเบพบว่าเขาได้ยืมหนังสือทุกเล่มของทุกคนในหมู่บ้านมาอ่านจนหมดแล้ว ดังนั้นเขาก็เลยไม่มีหนังสืออ่านอีก อาเบก็รู้สึกเหงาหงอยและซึมเศร้าเมื่อไม่ได้อ่านหนังสือ เพื่อนๆเห็นอย่างนั้นก็สงสารก็ช่วยกันหาทางออกให้ เด็กหญิงเนเน่ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอาเบก็เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เธอก็บอกอาเบบอกว่า นี่อาเบ จริงๆแล้วยังมีอีกคนนะในหมู่บ้านของเราที่เธอยังไม่เคยไปยืมหนังสือของเขามาอ่านเลยนะอาเบ ใครอะเนเน่ ก็ลุงดอนโจเจ้าของไร่ข้าวโพดหลังหมู่บ้านโน้นไงเล่า ได้ยินมาว่าแกมีหนังสือดีๆอยู่เยอะทีเดียว เพียงได้ยินชื่อลุงดอนโจ เด็กๆที่เหลือก็พากันทำหน้าเหยเก บางคนก็ถึงกับอุทานด้วยความตกใจอาเบก็มองหน้าเพื่อนๆอย่างงงๆแล้วก็พูดว่า ทำไมอะลุงดอนโจเหรอ ฉันไม่เห็นจะรู้จักเลย เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าไม่รู้ก็ดีแล้ว ใครจะอยากรู้จักกับลุงดอนโจแกโหดแล้วก็ใจร้ายกับเด็กๆแกตายไป เนเน่ก็บอกว่านั่นเป็นเพราะว่าเด็กๆชอบเข้าไปเล่นแล้วก็ขโมยข้าวโพดในไร่ของแกต่างหากล่ะ แกไม่ชอบวุ่นวายกับใครแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับแกด้วย เพื่อนอีกคนก็ตั้งคำถามบอกว่าถ้าอย่างนั้นแกจะอยากให้อาเบไปวุ่นวายยืมหนังสือของแกเหรอ เพื่อนอีกหลายคนก็ส่งเสียงครางอย่างเห็นด้วย เนเน่ก็บอกว่า พ่อของฉันนะพอจะรู้จักกับลุงดอนโจฉันจะลองให้พ่อฉันไปยืมหนังสือดีๆสักเล่มมาให้อาเบอ่าน ถ้าลุงดอนโจให้ยืมก็แสดงว่าแกไม่ใจร้ายเกินไปหรอก อาเบก็ขอบใจเนเน่ที่ช่วยให้เขามีหนังสืออ่าน แต่ก็ยังแอบหวั่นใจกับกิตติศัพท์ความใจร้ายของลุงดอนโจอยู่ลึกๆวันต่อมาเนเน่นำหนังสือของลุงดอนโจมาให้อาเบ เป็นหนังสือเกี่ยวกับชีวประวัติผู้นำที่เป็นคนดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ อาเบก็รู้สึกแปลกใจมากเมื่อเห็นหนังสือเล่มนี้เขาก็ถามเนเน่ทันทีบอกว่า พ่อเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันชอบหนังสือประเภทนี้ พ่อไม่รู้หรอก ลุงดอนโจน่ะเป็นคนเลือกให้ แกถามพ่อของฉันเกี่ยวกับตัวเธอ 2-3 คำ แล้วก็ให้หนังสือเล่มนี้มา ขอบใจเธอจริงๆนะเนเน่ ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเธอต้องรักษาหนังสือเล่มนี้ให้ดีๆนะเพราะว่าลุงดอนโจนะแกเป็นคนรักหนังสือมากเลยละ ได้ฉันสัญญาว่าฉันจะรักษามันให้ดีที่สุดเลย อาเบก็รีบกลับบ้านไปอ่านหนังสือเล่มนั้นทันที เขาชอบมันมากกว่าหนังสือเล่มไหนๆที่เคยอ่านมาเขาอ่านจนลืมกินข้าวไปเลย ตกดึกอาเบเก็บหนังสือของลุงดอนโจไว้ใต้หมอน เขาไม่อยากเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้ไกลตัวนักเพราะว่ากลัวว่าอาจจะมีใครเข้ามาทำให้มันเปรอะเปื้อนได้ แต่แล้วในคืนหนึ่งเกิดพายุหิมะพัดเข้ามาในหมู่บ้านมันพัดเอาหลังคาบ้านของอาเบปลิวหายไป อาเบตกใจตื่นเพราะเสียงร้องของพ่อกับแม่ ในตอนนั้นเองเขาก็พบว่ามีหิมะมากมายกองอยู่บนที่นอน และมันก็กำลังละลายตัวอย่างรวดเร็วเด็กชายก็รีบกวาดหิมะออกจากเตียงนอนเพื่อค้นหาหนังสือ แต่ช้าไปเสียแล้ว น้ำเย็นๆที่ละลายมาจากกองหิมะได้ทำลายหนังสือของลุงดอนโจเสียขาดยุ่ยไปหมด อาเบก็ตกใจหน้าซีดเลยตายแล้วแล้วเราจะบอกลุงดอนโจว่ายังไงเนี่ย รุ่งเช้าอาเบก็นำเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อนๆทุกคนตกใจแทนอาเบมาก บางคนทำหน้าสงสารในชะตากรรมของอาเบเหมือนว่าเขากำลังก้าวไปสู่ความตายยังไงอย่างนั้น ตายแล้ว นายไม่มีทางรอดแน่ๆอาเบลุงดอนโจจะต้องบุกไปบ้านนายแล้วก็จับนายฉีกเป็นชิ้นๆเลยจนยับเยินเหมือนกับหนังสือของเขานี่แหละ เพื่อนคนหนึ่งก็พูดไปทำหน้าสยดสยองไป เน่ๆก็ดุอย่าไปขู่อาเบสิ เราต้องหาทางแก้ไขนะ เพื่อนอีกคนก็เสนอว่า ทำเฉยซะเหอะเผื่อแกลืมนายจะได้รอดนะ หรือถ้าเขามาทวงนายก็บอกว่านายไม่รู้เรื่องนายไม่ได้ยืมสิ อาเบก็บอกเพื่อนสองคนว่าฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกฉันยืมของเขามาจริงๆแล้วที่สำคัญนะคนที่ออกหน้าไปยืมให้ก็คือพ่อของเนเน่เขานะ แต่ถ้าหากว่าให้ลุงดอนโจรู้ว่าหนังสือของแกเป็นแบบนั้นนะแกจะต้องเอาตายนายตายแน่ๆเลยฮะ เนเน่ก็บอกว่าเอาอย่างนี้สิไม่ต้องให้แกรู้ก็ได้ เราก็ไปหาหนังสือเล่มใหม่มาคืนลุงดอนโจสิ เด็กๆต่างก็เห็นด้วยกับความคิดของเนเน่ แต่อาเบซึ่งเป็นคนรักหนังสือและพอจะเข้าใจหัวอกของเจ้าของหนังสือก็บอกกับเพื่อนๆบอกว่า อย่าดีกว่าทำอย่างนั้นก็เท่ากับเราคดโกงลุงดอนโจสิ บางทีหนังสือเล่มที่ฉันอ่านอาจจะเป็นเล่มที่ลุงดอนโจมีความประทับใจกับมันเป็นพิเศษก็ได้ เช่นอาจจะมีคนสำคัญให้มา หรือว่าเป็นหนังสือเล่มแรกที่ลุงดอนโจอุตส่าห์เก็บเงินซื้อ ซึ่งไม่ว่าเล่มไหนสักกี่ร้อยเล่มก็ไม่อาจจะแทนเล่มเดียวนี้ได้หรอก เนเน่ก็ถามว่า แล้วถ้าอย่างนั้นเธอจะทำยังไงอาเบ ถ้าไม่ได้บอกความจริงฉันคงไม่สบายใจไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นฉันจะไปบอกความจริงกับลุงดอนโจที่บ้านของเขา เพื่อนๆของอาเบแทบลมจับเมื่อรู้ว่าอาเบตัดสินใจจะไป พวกเขาพยายามห้ามและพูดจาข่มขู่ต่างๆนานาไม่ให้อาเบไป แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะความซื่อสัตย์ในหัวใจของอาเบได้ เพื่อนๆตามมาส่งอาเบได้แค่หน้ารั้วไร่ข้าวโพดของลุงดอนโจ แต่ไม่มีใครกล้าตามเขาเข้าไปในนั้น อาเบกล่าวคำขอบใจเพื่อนๆแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง อาเบเดินเข้าไปในไร่ข้าวโพดของลุงดอนโจด้วยใจที่เต้นระรัวเขาตื่นเต้นมากทีเดียวที่จะต้องบอกความจริงเรื่องนี้ ลุงดอนโจจะทำยังไงกับเขานะ คงจะดุด่าด้วยความโกรธหรือไม่ก็จะทุบตีเขาแต่ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยอาเบก็สบายใจที่ได้มาบอกความจริง อาเบเดินมาหยุดที่หน้าบ้านลุงดอนโจแล้วก็เคาะประตูเรียก อยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งร้องมาจากข้างหลังว่ามาหาใครอาเบหันกวับไปมอง ชายร่างยักษ์หน้าตาดุดันคนหนึ่งยืนแบกจอบเสียมและจ้องมองเขาด้วยแววตาไม่เป็นมิตร ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนคนนี้คือลุงดอนโจที่แสนใจร้ายของเด็กๆแต่กระนั้นอาเบก็ยังเผลอตอบออกไปว่า ผมมาหาลุงดอนโจครับ ข้านี่แหละดอนโจ ครับผมชื่ออาเบครับผม ไม่ทันที่อาเบจะพูดจบ ลุงดอนโจก็ตวาดใส่เขาอ๋อแกเองเหรอ ที่ทำหนังสือของข้าเสียหาย เขาว่าแล้วไม่มีเด็กคนไหนหรอกที่คบได้สักคนไอ้สิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้มันไม่เคยรักษาข้าวของหรือทำอะไรให้ได้ดีหรอกนอกจากจะเล่นซนให้คนอื่นเดือดร้อนไปวันๆลุงรู้แล้วเหรอครับรู้สิหนังสือเล่มนั้นข้ารักซะยิ่งกว่าอะไร ข้าคอยถามข่าวคราวมันจากพ่อของเพื่อนสนิทแกคนที่มายืมหนังสือให้ แล้วก็ได้รู้ว่าแกทำมันพังยับเยินไปแล้ว อาเบก็คุกเข่าลงต่อหน้าลุงดอนโจขอโทษครับลุงดอนโจ ผมขอโทษผมเองก็รักหนังสือเล่มนั้นมากผมไม่ดีเองที่ทำให้มันเสียหายจนอ่านไม่ได้อีกผมขอโทษครับผมขอโทษแกนี่อยู่ดีไม่ว่าดีโผล่มาให้ข้าจัดการถึงที่แกไม่รู้หรือไงว่าข้าเกลียดเด็กโดยเฉพาะเด็กที่ทำลายข้าวของของข้า ข้าไม่น่าให้แกยืมหนังสือไปอ่านหรือพับผ่าสิวะฮะ อาเบสำนึกผิดจริงๆผมผิดไปแล้วครับ ลุงจะทำโทษผมยังไงก็ได้แต่อย่างน้อยตอนนี้ผมก็สบายใจแล้วครับ ลุงดอนโจก็ชะงักในคำพูดของอาเบ เขาเลิกคิ้วถามสบายใจเรื่องอะไรของแก ผมสบายใจที่ได้มาบอกความจริงกับลุงนะครับ ลุงดอนโจก็เงียบไป อาเบก็พูดต่อผมจะชดใช้ที่ทำหนังสือของลุงเสียหายนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อหนังสือเล่มนั้นมาคืนลุงได้ขอเวลาให้ผมสะสมเงินสักพักแล้วจะซื้อหนังสือเล่มใหม่มาคืนนะครับ ลุงดอนโจก็จ้องมองอาเบอย่างพินิจพิเคราะห์ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นมาบอกว่าเอาอย่างนี้ ช่วงนี้ข้าขาดคนทำงานในไร่ แกมาทำงานในไร่ของข้าสัก3 วัน แต่บอกไว้ก่อนนะถึงจะเป็นเด็กแกก็ต้องทำงานเท่าที่ผู้ใหญ่ทำอาเบรับคำทันทีเขาดีใจมากที่จะชดใช้ความผิดของตัวแก่ลุงดอนโจผู้เป็นเจ้าของหนังสือ อาเบตื่นแต่เช้ามืดมาทำงานในไร่ข้าวโพดของลุงดอนโจแล้วก็กลับไปเมื่อใกล้พลบค่ำทุกวัน เขาทำงานอย่างหนักเช่นเดียวกับที่ผู้ใหญ่ทำโดยไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่คำเดียว3 วันผ่านไปลุงดอนโจก็เรียกอาเบมาพบ คราวนี้หน้าตาของลุงดอนโจดูใจดีขึ้นเขาก็พูดกับอาเบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ข้าเพิ่งจะรู้เรื่องจากเพื่อนๆของเจ้าอ่ะ หนังสือของข้าเสียหายเพราะอะไร ข้าขอโทษที่ไม่ได้ฟังเหตุผลให้ชัดเจนก็เลยไม่รู้ว่าทั้งหมดเป็นอุบัติเหตุที่ยากจะป้องกัน พูดจบลุงดอนโจก็หยิบซองซองหนึ่งให้แก่อาเบ ข้ารู้มาว่าบ้านเจ้าเนี่ยยากจนมาก นี่คือเงินค่าจ้างที่เจ้ามาช่วยข้าทำงานอย่างขยันขันแข็งถึง3 วัน ผมทำเพราะว่าผมต้องการชดใช้ให้ลุงนะครับผมไม่เอาเงินหรอกครับถ้ารับไว้ผมจะไม่สบายใจมากลุงดอนโจก็รู้สึกประทับใจอาเบเป็นที่สุด เขาก็ยิ้มแล้วก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งยื่นให้อาเบ อาเบรับมาดูแล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามันเป็นหนังสือเล่มเดียวกับที่ถูกพายุหิมะทำเสียหาย แต่ผิดกันตรงที่หนังสือเล่มนี้ยังอยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมอ่องเหมือนไม่เคยมีใครเปิดอ่านมาก่อน ข้าไปตามหาซื้อมันมาจากในเมืองโชคดียังเหลืออยู่อีกเล่มนึงอ้าวข้ายกให้เจ้ารับเอาไปเถอะ อาเบก็มองลุงดอนโจตาค้าง ลุงให้ผมเถอะครับ ใช่แล้วรับไปเถอะ เจ้าเป็นเด็กซื่อสัตย์แล้วก็มีความรับผิดชอบอย่างที่ข้าไม่เคยคิดมาก่อน ส่วนเพื่อนๆของเจ้าก็มันก็รักเพื่อนโดยใจจริงอะนะ ทั้งหมดนี้ทำให้ข้ามองเด็กๆในทางที่ดีขึ้นข้าประทับใจมาก อาเบก็ดีใจมากเขาขอบพระคุณลุงดอนโจเป็นการใหญ่แล้วก็สัญญาว่าจะรักษาหนังสือเล่มนี้อย่างดีที่สุด ลุงดอนโจก็หัวเราะ <laughs> ข้ามีหนังสือมากมายที่ห้องหนังสือชั้นบน ต่อไปถ้าเจ้าจะมาเป็นแขกประจำที่ห้องนี้บ่อยๆข้าก็ยินดีต้อนรับนะรวมถึงเพื่อนๆของเจ้าด้วยหากไม่ซุกซนเกินไปนักก็ชวนให้มาวิ่งเล่นในไร่ข้าวโพดของข้าก็ได้ข้าอนุญาตนะ พร้อมกันนั้นลุงดอนโจ ยังฝากอาเบให้ไปบอกพ่อแม่ด้วยว่า จะว่าจ้างให้เขาทั้งสองมาทำงานอยู่ในไร่ อาเบซาบซึ้งน้ำใจของลุงดอนโจมากและเขารู้แล้วว่าลุงดอนโจไม่ใช่คนใจร้ายแต่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สุดในโลกเลย หนูๆทั้งหลายถ้าหากว่าหนูทำผิดจริงอย่าหลีกหนีความผิดเลยนะครับ การยอมรับความผิดด้วยความซื่อสัตย์เท่านั้นจึงจะทำให้เธอขับไล่ความรู้สึกผิดบาปออกจากจิตใจได้ ถึงแม้ว่าการยอมรับผิดนั้นอาจจะทำให้เธอต้อง เดือดร้อนแล้วก็พบกับความยากลำบากแต่เธอก็เห็นด้วยใช่ไหมว่าคนที่ทำผิดทุกคนก็สมควรจะได้รับบทลงโทษบ้าง อย่างไรก็ตามเชื่อเถอะว่าบทลงโทษที่เธอได้จากการยอมรับผิดจะไม่ทำให้เธอเจ็บปวดไปนานนักหรอก เพราะความภาคภูมิใจในตัวเองจะช่วยเยียวยาบาดแผลนั้นให้สมานได้เองในภายหลัง ความยิ่งใหญ่ของการยอมรับความผิดก็คือมันสามารถทำให้ความน่านับถือในตัวของคนคนหนึ่ง ฉายออกมาชัดซะยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ในเวลาเที่ยง ทำให้คนที่ควรจะโกรธกันก็กลับอภัยให้กันแล้วก็หันกลับมาคบกันด้วยความจริงใจอีกครั้ง แต่ความเลวร้ายของการวิ่งหนีความผิดก็คือมันสามารถจะ ริบเอาศักดิ์ศรีและความน่าเชื่อถือจากคนคนนั้นไปจนหมดสิ้น แม้ว่าการไม่ยอมรับความผิดนั้นจะมีสาเหตุมาจากเรื่องขี้ประติ๋วก็ตามครับ มาฟังชาดกกันอีกสักเรื่องครับเรื่องฤาษียึดอำนาจครับเป็นนิทานจากพระไตรปิฎก กล่าวถึงว่าพระเจ้าพรหมทัตนี่ทรงมีอำมาตย์คู่พระทัยอยู่คนหนึ่ง อำมาตย์คนนี้จงรักภักดีต่อพระองค์มากมีหน้าที่คอยถวายความรู้เรื่องหลักธรรม เขาเป็นเพื่อนที่ดีของพระองค์ในยามทุกข์ คือพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นอำมาตย์คนนี้แหละในชาตินั้น ต่อมาพระเจ้าพาราณสีทรงอยากจะได้แคว้นโกศลเป็นเมืองขึ้นก็ทรงกรีธาทัพไปรุกรานแคว้นโกศล จนสามารถจับพระเจ้าโกศลได้ พระเจ้าโกศลนี่ทรงมีพระโอรสทรงพระนามว่าฉัตตะ เจ้าชายฉัตตะนี่ทรงอยู่ในวัยหนุ่ม เมื่อศึกมาประชิดเมือง แล้วจวนจะพ่ายแพ้ก็ได้รับคำแนะนำจากอำมาตย์ให้ปลอมตัวหนีออกไปจากเมืองสาวัตถี เจ้าชายฉัตตะทรงทำตามคำแนะนำนั้นโดยปลอมพระองค์เป็นสามัญชนไม่มีใครจำได้ ก็รอนแรมออกไปจากแคว้นโกศลแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปแคว้นคันธาระ ครั้นถึงแคว้นคันธาระแล้วก็เดินทางเข้าไปถึงเมืองตักกศิลาอันเป็นเมืองหลวง เจ้าชายฉัตตะก็ทรงคิดว่าเมืองตักกศิลาเป็นเมืองตลาดวิชา เราเองยังไม่ได้ศึกษาวิชาการอันใดเป็นชิ้นเป็นอันจึงน่าจะเรียนอยู่ที่นี่ หลังจากคิดอย่างนั้นแล้วเจ้าชายก็ท้อพระทัยเพราะไม่ทราบว่าจะทรงเรียนไปทำไม เพราะบัดนี้พระองค์ก็ไม่มีบ้านมีเมืองให้ครอบครองดูแลแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วความรู้จะไปทำประโยชน์อะไรได้ แต่อีกความคิดหนึ่งก็เตือนว่าเราคือองค์รัชทายาทแห่งแคว้นโกศล พระเจ้าพาราณสีปล้นบ้านปล้นเมืองของเราไป เพราะฉะนั้นเราต้องหาโอกาสยึดเอาบ้านเมืองของเรากลับคืนมาให้ได้ ครั้นแล้วเจ้าชายฉัตตะก็เกิดทิฏฐิมานะและตัดสินพระทัยเรียนศิลปะวิทยาจากสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมก โดยทรงเลือกเรียนไตรเพทแล้วก็ศิลปศาสตร์18ประการ เมื่อเรียนจบแล้วก็ลาอาจารย์ออกเดินทางจากเมืองตักกศิลามุ่งหน้าลงมาทางใต้ ระหว่างทางก็แวะเรียนศิลปะวิทยาต่างๆเรื่อยมาจนถึงหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านชายแดนแห่งนั้นมีฤาษี500องค์อาศัยอยู่ในบรรณศาลาในป่า เจ้าชายฉัตตะก็เข้าไปหาฤาษีเหล่านั้น หลังจากสนทนาแล้วก็เห็นว่าฤาษีเหล่านั้นเป็นผู้ทรงวิทยาคุณ ก็ขอบวชแล้วก็อยู่ศึกษาวิทยากับท่าน ฤาษีฉัตตะอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานจนกระทั่งได้กลายเป็นครูของฤาษีทั้งหลายที่มาบวชภายหลังแล้วก็ที่อยู่มาก่อน อยู่มาวันหนึ่งฉัตตะเริ่มคิดถึงบ้านเมืองของตน และคิดหาทางกู้ราชสมบัติกลับคืนมาให้ได้ก็วางแผนด้วยการเรียกฤาษีศิษย์500องค์ให้เข้ามาแล้วก็แกล้งถาม เธอทั้งหลาย ฉันอยากจะรู้นักว่าทำไมพวกเธอถึงไม่ไปทางภาคกลางกันท่านอาจารย์ ที่เราทั้งหลายไม่ไปภาคกลางนั้นก็มีเหตุผลก็คือ ที่ภาคกลางน่ะมีคนมีความรู้อยู่มาก คนเหล่านั้นพบพวกเราแล้วก็มักจะถามปัญหาต่างๆให้พูดให้แสดงความรู้เรื่องที่เขาอยากจะรู้เมื่อเราทำตามที่เขาต้องการไม่ได้เขาก็จะตำหนิเอาฤาษีเหล่านั้นก็ชี้แจง อ่ะถ้าอย่างนั้นเรื่องนั้นอย่ากลัวไปเลยฉันจะทำให้เอง ฤาษีฉัตตะท่านก็ยืนยัน เมื่อได้รับคำยืนยันจากฤาษีฉัตตะอย่างนั้นฤาษีเหล่านั้นก็ตอบตกลงที่จะมายังภาคกลาง ต่างถือบริขารเครื่องใช้ติดตัวมาจนถึงเมืองพาราณสี กล่าวถึงพระเจ้าพาราณสีหลังจากยึดแคว้นโกศลได้แล้วก็แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ไว้ดูแลต่างพระเนตรพระกรรณ ส่วนพระองค์ก็ยกทัพกลับพร้อมกับนำพระราชทรัพย์ของพระเจ้าโกศลมาด้วยเกือบหมด แล้วก็ทรงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่บรรจุใส่ตุ่มฝังไว้ในพระอุทยาน ฤาษีชัตตะนำหมู่ฤาษีมาพักค้างคืนในพระอุทยานของพระเจ้าพาราณสี ครั้นรุ่งเช้าก็เข้าไปภิกขาจารในตัวเมือง ภิกขาจารไปเรื่อยๆตามลำดับหลังคาเรือน จนกระทั่งมาถึงประตูพระราชวัง พระเจ้าพาราณสีเห็นฤาษีเหล่านั้นแล้วก็ทรงเลื่อมใสเพราะว่าทุกองค์มีกิริยามารยาทเรียบร้อย และอยู่ในอาการสำรวมก็รับสั่งให้นิมนต์เข้ามาในพระราชวัง ครั้นฤาษีเหล่านั้นมาแล้วพระองค์ก็ถวายข้าวยาคูให้ดื่มแล้วก็ของขบเคี้ยวให้ฉันไปพลางๆก่อน จนกระทั่งสายจึงได้ถวายข้าวสวย ขณะฤาษีกำลังฉันข้าวอยู่นั้นพระเจ้าพาราณสีก็เข้าไปสนทนาด้วย โดยตรัสถามปัญหาเกี่ยวกับหลักธรรม ซึ่งฤาษีฉัตตะได้ตอบถวายจนเป็นที่พอพระทัย ยิ่งตอนกล่าวอนุโมทนาด้วยแล้วพระเจ้าพาราณสีก็ทรงเลื่อมใสยิ่งนัก ถึงกับ ตรัสนิมนต์ให้ฤาษีทั้งหมดนั้นอยู่จำพรรษาในพระอุทยาน ฤาษีฉัตตะก็คิดถึงการกู้ราชสมบัติทันที แผนการของเราจะได้เริ่มต้นเสียที ฤาษีฉัตตะรู้มนต์สำหรับร่ายขุดขุมทรัพย์ ดังนั้นอันดับแรกจึงคิดหาทางจะเอาทรัพย์ของพระบิดาที่ถูกยึดมาคืนให้ได้ก่อน ฤาษีร่ายมนต์ค้นหาที่ฝังทรัพย์ ในที่สุดก็พบว่าฝังอยู่ในพระอุทยานที่ท่านอยู่นั่นเอง ฤาษีฉัตตะก็คิดว่าเราจะขนเอาทรัพย์ส่วนนี้ไป แล้วจึงค่อยยึดเอาราชสมบัติ คิดพลางก็เรียกฤาษีศิษย์ทั้งหลายมาปรึกษา วันนี้ฉันขอเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับตัวฉัน ฉันคือโอรสของพระเจ้าโกศลพระเจ้าพาราณสีน่ะไปยึดราชสมบัติของพระบิดา ยึดบ้านเกิดเมืองนอนของฉัน ฉันหาโอกาสอยู่ตลอดเวลาที่จะชิงราชสมบัติคืนให้ได้ ตอนนี้ฉันได้โอกาสแล้วอยากจะชวนเธอทั้งหลายไปด้วยกัน ฤาษีศิษย์ก็รับคำชวน ฤาษีฉัตตะจึงให้ฤาษีเหล่านั้นช่วยกันทำถุงหนังใบใหญ่ๆขึ้นหลายใบ ครั้นถึงตอนกลางคืนก็ช่วยกันขุดเอาทรัพย์ที่พระเจ้าพาราณสีซ่อนไว้ขึ้นมาใส่ถุงหนังที่เตรียมไว้จนเต็ม แล้วก็หาหญ้ามาใส่ตุ่มไว้แทนแล้วก็นำไปฝังไว้ใหม่ จากนั้นก็ให้ฤาษีและชาวเมืองที่มีใจมาด้วยร่วมขนทรัพย์ทั้งหมดหนีออกจากเมืองพาราณสีไปแคว้นโกศลทันที เมื่อเข้าไปในเมืองโกศลได้แล้วฤาษีฉัตตะก็สั่งให้จับตัวเจ้าหน้าที่ของพระเจ้าพาราณสี ที่ทรงแต่งตั้งไว้ให้ดูแลแทนต่างพระเนตรพระกรรณ แล้วประกาศยึดอำนาจแต่งตั้งตนเองเป็นพระเจ้าโกศลองค์ใหม่ ชาวแคว้นโกศลต่างก็ดีใจมากที่ได้ทราบว่าเจ้าชายฉัตตะที่ลี้ภัยไปอยู่ต่างแดนบัดนี้ได้กลับมากู้ราชบัลลังก์แล้วจึงส่งเสียงชัยโยโห่ร้องต้อนรับกันอึงมี่ พระเจ้าฉัตตะทรงทราบดีว่าพระเจ้าพาราณสีคงจะต้องยกทัพมาชิงแคว้นโกศลคืน จึงรับสั่งให้จัดซ่อมแซมสิ่งปรักพังให้ดีขึ้นดังเดิมเพื่อเตรียมรับมือ จัดสร้างป้อมปราการเพิ่มเติมจนมองดูแน่นหนาแข็งแรง ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีมาทรงทราบว่าฤาษีหนีไปแล้วก็คิดถึงพระราชทรัพย์ที่ทรงฝังไว้ในอุทยานขึ้นมาทันที ก็รีบเสด็จไปตรวจสอบ พระองค์เสียพระทัยมากที่พบว่าตุ่มใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยพระราชทรัพย์นั้นบัดนี้มีแต่หญ้าเต็มไปหมด ก็เสด็จกลับเข้าพระราชวังและทรงบ่นเพ้ออยู่แต่ว่าหญ้าหญ้า พระเจ้าพาราณสีทรงเสียพระทัยถึงขั้นไม่มีใครจะช่วยปลอบโยนให้สบายพระทัยได้เลย มีอยู่แต่อำมาตย์คนสนิทเท่านั้นที่เฝ้าดูแลพระอาการอยู่อย่างใกล้ชิด อำมาตย์ก็คิดถึงวิธีที่จะเตือนสติก็ชวนสนทนา ขอเดชะ พระองค์บ่นเพ้อรำพันถึงแต่หญ้าใครกันนะมานำหญ้าของพระองค์ไป พระองค์มีกิจจำเป็นอะไรหรือที่จะต้องใช้หญ้าถึงได้ตรัสถึงแต่เฉพาะหญ้าเท่านั้น ฤาษีฉัตตะนะมีความรู้มาก ร่างกายสูงใหญ่มาในอุทยานนี้แล้วก็เอาทรัพย์ของเราไปหมด ทิ้งไว้แต่หญ้าเต็มตุ่มเลย ทรัพย์ทั้งหมดนั้นเป็นของพระเจ้าโกศลฤาษีฉัตตะเป็นพระโอรสของพระเจ้าโกศล ฉะนั้นฤาษีนั้นจึงมีสิทธิ์ถือทรัพย์ของพระองค์คืนไปขอพระองค์อย่าเสียพระทัยไปเลยพระเจ้าค่ะ พระเจ้าพาราณสี ก็ยังไม่หยุดเสียพระทัยก็ตัดพ้อต่อไป คนมีศีลเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกคนพาลที่จะทำอย่างนี้ เขามีความฉลาดแต่ว่าความฉลาดมันไร้ศีลซะจริงแล้วมันจะไปช่วยอะไรได้ อำมาตย์กับพระเจ้าพาราณสีตอบโต้กันอยู่อย่างนี้จนในที่สุดพระเจ้าพาราณสีก็ทรงคลายความโศกลงได้และกลับพระทัยมาครองแผ่นดินโดยธรรม ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทรัพย์สมบัติอันใดที่ไม่ใช่ของเรา แม้จะไขว่คว้าสักปานใดก็ไม่สามารถจะเอามาไว้ในครอบครองได้ เหมือนพระเจ้าพาราณสีแย่งพระราชทรัพย์ของพระเจ้าโกศลมาไว้ในครอบครองแต่ก็ต้องหลุดลอยไปในที่สุดฉันนั้นครับ